สวัสดีครับ สวัสดี fc ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา fc มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ วันนี้อยู่ที่สาขาสองนะครับทุกคน สาขาสองจะอยู่หลังร้านสะดวกซื้อนะครับ อยู่ฝั่งข้างหน้าตลาดนะครับผมฝั่งติดถนนเทพารักษ์เลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับผมวิธีการปอกของเจ้อ้อมนะครับ
มาดูเนื้อทุเรียน
นี่นี่นี่วันนี้
เรื่องนี้ทุเรียนหมอนทองจากหมอนทอง
วันนี้พามาอัปเดตร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมอยู่ในตลาดอีกสาขาสองนะครับผมนี่ สวัสดีเจ้อ้อมด้วยนะครับ
จ้าพี่บ่าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ขอขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับมารีวิว
ตามสบายเลยจ้ะถ่ายได้ไม่ต้องขออนุญาตนะคะทุกคนมาถ่ายได้เลยนะ
มาอัปเดตอีกหนึ่งร้านนะผมสาขาสองนะครับทุกคน วันนี้
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
สิ้นเดือนแล้ว
สิ้นเดือนแวะมาทานทุเรียนอร่อยอร่อยกันที่ไหนไม่มีร้านเจ๊อ้อมมีนะจ๊ะเอฟ
มาเลย มี
ซี เอฟ ใจ
มีตลอดปีนะครับ
ร้านข้างในส่วนมากจะเน้นเป็นแพ็คเพราะว่า
อ๋อครับ
คนมาพร้อมๆกันเดินมาพร้อมๆกันแล้วปอกไม่ทันต้องแพ็คไว้จ้ะ
ครับปอกไม่ทันนะครับ ต้องแพ็คไว้ผมแวะมาได้นะครับ เปิดแล้วนะครับผม สาขาสองก็เปิดบ่ายสามนะครับ สาขาหนึ่งก็เปิด
ก็อยู่ไม่ไกลกันนะ
เที่ยงวันเหมือนกัน ใช่ครับ อยู่ใกล้ๆกัน เดินเข้ามาในซอยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ สาขาสองจะอยู่ละหลังร้านสะดวกซื้อพอดีเลย ทุเรียนร้านเจ้อ้อมก็สุกไม่ทันเหมือนเดิมใช่ไหมครับเนี่ย
สุกไม่ทันเหมือนเด
ดู สุกิไม่ทันเหมือนเดิม
มเอฟ ซี เอฟใจน่ารักมากมาย
เยอะมาก
อันนี้ซีนไว้นะภูเดียวสองภูเราก็แบ่งนะคะ
อ๋อ นี่นี่นี่ครับ
ซีนไว้มาถึงก็ชั่งดูขีดละสี่สิบเก้าบาทขีดละสี่สิบเก้าบาทหน้าร้านข้างใน
นี่ ขีด ขีดละสี่สิบเก้าบาท
จ้ะ ก็
สวยๆเลยทุกคน
แพ็คไปเรื่อยๆบางทีก็เริ่มต้นแพ็คละหนึ่งร้อย
ช่วงเย็นๆ มีโปรโมชั่นนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท
มีทุกราคา
อ
ขอให้บอก
ขอให้บอก
ร้านนี้ขายตามงบลูกค้าบอกมาเลย
ครับ ชอบเนื้อไหนขอให้บอกเลยใช่ไหมครับ
เนื้อตามสั่ง
โอ้โหภู
แต่เนื้อก็แน่นๆเหมือนเดิมนะพี่บ่าวเนาะ
ภูใหญ่ๆจุกๆเหมือนเดิมครับ
ที่กำลังปอกนี้ก็นุ่มในไก่ฉีกก็ได้เนาะพี่บ่าวเนาะ
นุ่มใน ครับ สำหรับใครที่ชอบนุ่มในไก่ฉีก
เนื้อยังแน่นเหมือนเดิมไหมพี่บ่าว
แน่นเหมือนเดิมครับ โอ้โห
เนื้อหนาๆเหมือนเดิม
ครับ
ชิมไหมคะ
นี่ไก่ฉีกของแท้
ภูเดียวสองภูเราก็ขาย นี่ก็ประมาณห้าขีดอันนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทพี่บ่าว
อืม อืม
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ ชึบ
ร้อยสองร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนั้นแหละพี่บ่าว
อืม
ราคาจับต้องได้
ใช่
ก่อนได้จ้าเป็นลูกเป็นแพ็คนี่นะจ๊ะแกะใหม่แพ็คใหม่แกะไปเรื่อยๆจ้า
อ๋อ สดใหม่ทุกวัน
จ้ะ ภูเดียวก็ขายสวัสดีค่ะสองร้อยห้าสิบเป็นลูกเป็นแพ็คไหมจ้าลูกค้ารับแบบไหนดีจ้าแกะใหม่แพ็คใหม่แกะไปเรื่อยๆจ้ะ
ภูใหญ่ๆ
เป็นแพ็คก็ได้ช่างดูจ้ะ
เป็นแพ็ค
ลองวางดูจ้ะขีดละห้าสิบบาทโอ้เนื้อดีเนื้อดีนะแกะไปเรื่อยๆก็ประมาณนั้นแหละถ้ากินเยอะก็เป็นลูกถ้ากินน้อยก็เอาเป็นลูกเหมือนกัน <laughs> ไปกินหลายๆวัน
อื้อหือ <laughs> ครับ
โอ้อันนี้อันนี้กรอบนอกนุ่มในแต่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใส่ใจให้ลูกค้าชิมก่อนเลยครับ
ชิมดูลูกค้าจ้ะหวาน
ใช่ ลูกค้าชอบเนื้อไหนขอให้บอกครับ
แต่เอาเป็นเนื้อคุ้มเพราะว่าเราเลือกเนื้อได้เนาะเลือกทีละภูได้
ลูกค้า อ๋อครับ
อันนี้หนึ่งอันเนาะ
อืม
สุกไปเลย
นี่เห็นไหม
แซ่บลูกค้าแปดห้าสี่สี่สี่ร้อยก็ดี สี่ร้อยเลยบอกพูดได้ คุ้มมากเดียวแปดขีดถูกไปเลยนู่นน่ะโอ
อ่า ภูเดียว เกือบโล
้
บอก แพ็คไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆ
คนชอบกินทุเรียนก็เหมือนคนชอบกินเหล้าเนาะ คอเหล้าเนาะ
<laughs> ครับ
ถูกใจไม่มีคำว่าแพงใช่ไหมพี่บ่าว
ใช่ครับ แต่มีข้อห้ามห้ามไม่ให้กินด้วยกันนะครับเหล้ากับทุเรียน
แต่เจ้อ้อมกินทุเรียนรีวิวทุกวันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเจ้อ้อมไม่ได้กินไม่เจ้อ้อมไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้กินเยอะ ครับ อ๋อ
ก็เลยกินทุเรียนรีวิวได้พูดเร็ว โลกสวยเด้อ
ครับ
ปาด
ถึง ถึงดื่มก็ดื่มไม่เยอะ แก้วเดียวก็เมาแล้วของผมขวดเดียวก็เมาแล้ว <laughs>
ต้องซ้อมคอบ่อยๆพี่บ่าว
ครับ ร่างกายบ่ไหวแล้วครับ
เจ๊อ้อมก็ถ้ามาสาขาหนึ่งถ้าอยากเจอเจ๊อ้อมก็ให้ให้เด็กที่ร้านเดินเข้ามาโทรมาเรียกได้เจ๊อ้อมก็เดินออกไปไม่ถึงห้านาทีแป๊บเดียวเนาะพี่บ่าวเนาะก็อยู่ไม่ไกลกัน
กินเยอะ อ๋อ ครับใช่ครับใช่ อยู่ใกล้ๆกัน สาขาหนึ่งกับสาขาสอง
อันนี้ก็ปอกปอกแพ็คแพ็คเนื้อไว้ให้เด็กๆแล้วก็มานั่งขายแล้วบางทีเจ๊อ้อมก็เดินออกไปอยู่หน้าร้านเหมือนเดิมจ้ะ
ครับ ไปไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับอ๋อ เพราะว่ามือหนึ่งอยู่แล้วเจ้อ้อม
เพราะเราต้องเห็นเห็นบางขายอย่างนี้คือเช็คเนื้อแล้วนะเจ๊อ้อมเช็คเนื้อแล้วไม่ใช่ว่าให้เด็กๆมาขายนะเช็คเนื้อก่อนข้างนอกก็เหมือนกันเช็คแล้วให้เด็กๆเอาออกไป
ครับ อืม
ขายโล
อือ
ปูน้อยๆก็เนื้อแน่นๆนะเนี่ยพี่บ่าว
ครับ เนื้อแน่นจุก
นี่ขนาดปูเล็กๆนะ
ทุกภู ปูนะอือหือก็สวยงามเลยครับ
นี่ปูเล็กๆนะ
อืม
ปูใหญ่ๆก็โอ้โห
สวย
จุกไปเลยจ้า
ครับ
เอฟ ซี F จ้า เอฟ ซี F ใจ
มาเลยมาเลยครับ เปิดแล้วนะครับ ทั้งสองสาขาแล้วนะครับผม
เรียกเลยจ้า
กับร้านเจ้อ้อมนะครับ มาเลยมาเลย
แกะใหม่แพ็คใหม่แกะไปเรื่อยๆจ้า
แกะใหม่แพ็คใหม่ทุกแพ็คทุกภู มาดูลูกนี้ ลูกนี้เป็นกรอบหวาน
กรอบหวานนี่ไม่ดิบนะพี่บ่าว
ครับ
กรอบหวานนี่อร่อยนะ
อืม กัดเหมือนแอปเปิลอะ
เนาะ
แม่นมาก
เหมือนทุเรียนสิ
<laughs> หมายถึงเนื้อเนื้อครับ แข็งแข็งกรอบกรอบ
แล้วแต่ที่ว่าไปดอกเนาะ
<laughs>
พ่อค้าน่ะเราคือนั่นคือนี่เนาะ
ครับ บัวนะสวยครับ
อร่อยนะกรอบหวานกรอบหวานก็
ขอบคุณครับ
อยากให้ลองอยู่นะ
อืม
เอาพี่บ่าวลองชิมดูสิ
อ๋อ
ชิม
ขอบคุณครับ อืมนี่
หวานจริงไหมพี่บ่าว
มันจะนุ่มในแล้วครับเนี่ย
ใช่ไหมมันมันเด้งเด้งมือแล้วเนาะ
ครับ ใช่
แต่เวลาจับดูข้างนอกมันดูแข็งๆเลย
กรอบหวานของจริง
แซ่บ บางคนแบบนี้เขาก็เรียกไก่ฉีกเนาะ
แมนครับ
แต่ไก่ฉีกแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะพี่บ่าวเนาะ
ไม่เหมือนกันจริงครับ แต่ถ้าสำหรับ
แต่ถ้าไก่ฉีกร้านเจ๊อ้อมจะไปประมาณกรอบนอกนุ่มในนะพี่บ่าว
ครับ มันจะออกแข็งๆเลยอ่ะ แต่ทางร้านเจ้อ้อมก็จะให้ลูกค้าแตะเนื้อดูก่อนนะผม ก่อนที่ลูกค้าจะ
ได้ตามสบายกดดูได้เลือกดูได้เป็นลูกเป็นต่อเนื้อให้ดูเป็นแพ็คแพ็คไปงี้ก็กดดูได้เลย
อุดหนุนนะครับ แตะ จะ แตะแตะดูได้เบาๆนะครับ
กดเบา
ห้ามจิ้ม
เบาแรงมาที่เราสบายใจเลยพี่บ่าว
<laughs> ไม่ใช่
เอาแบบสบายใจเลยแบบกึ่งกึ่งกลางๆไม่ต้องต่ำเอาแบบสบายใจเลย
ครับ ไม่ใช่กดแบบจำนิ้วไม่เอานะ ให้แตะดูแบบนี้ได้ครับสัมผัส
คิดว่าเรากินได้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้
วันนี้เราวันนี้เราจะนำเสนอเนื้อไหนดีพี่บ่าวเดี๋ยวเผื่อเจ๊อ้อมได้กินรีวิวให้ลูกค้า
อ๋อ
เอาเนื้อนี้เลยเนาะกรอบหวานนี่เลยเนาะ
ครับผม อันนี้เป็นทุเรียนจากไหนครับเนี่ยวันนี้
ทุเรียนช่วงนี้เหรอช่วงนี้เดือนสิงหา
สิง
สิงหาเป็นทุเรียนหมอนทองจากชุมพรพี่บ่าว
สิงหากันยะ ชุมพรครับ ช่วงนี้นะ อ๋อ
เอ้าโอ้มันกระเด็นไปลูกช่วยกันช่วยกันเก็บ
อืม
ทุเรียนหมอนทองจากชุมพรถ้ำสิงห์นะพี่บ่าวแต่ก็เนื้อดี
นี่ของชุมพรถ้ำสิง เนื้อเหลือง
เนื้อดี หวานมันอร่อยต้องลองอ่ะแบบ
ครับ
ขนาดทดลองภูเดียวสองภูก็มีถ้าเราอยากลองน่ะ
อืม สวยงามครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับผม
ทำไมไม่นับเหมือนเขาชุดเบเบ็ดอ่ะเขาชุดเบเบ็ดเขานับแบบไหนนะ หลานตุ๊กตูน
แล้วตัว
ตูน เวลาเขาชุดเบเบ็ดเขานับแบบไหนนะวันทูทีอะไรนะ
<laughs> เก่งแท้
โอ้ยเบเบ็ดมีประมาณแปดร้อยตัวแล้วหูชื่อเบิดพี่บ่าวเอ้ยเงือดไหลชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษเด้
อืม ครับ อืม
รุ่นนั้นรุ่นนี้หัวจะมาของแท้ของปลอมเด้พี่บ่าว
ครับ
เก่งหลายเนาะเด็กน้อยเนาะ
แมนครับ
ไปล่าแชมป์ด้วยน่ะ
<laughs>
วันอาทิตย์ตาแล้วพาไปล่าแชมป์น้ำ
อ๋อ
เมกาน้ำ
อ๋อ
เดอะมอน้ำมาเลยแฟชั่นอะไรแล้วแต่สนามเขาที่ไปแข่ง
ครับ อ๋อ นี่นี่เซียน ฝึกฝึก เก่งนะเนี่ย
เกมกีฬา
ครับ
อืม กรอบหวานนะพี่บ่าว
เนื้อกรอบหวาน
อันนี้ก็อันนี้ประมาณหนึ่งโลนะพี่บ่าว
สวยๆอืม
ลองชั่งดู เห็นไหมอันนี้ก็ไม่แพงนี่อยู่ที่ห้าร้อยบาทพี่บ่าว
นี่ นี่
โลนิดหน่อย
โลนิดๆนะครับ
อืมห้าร้อยบาท ได้อยู่นะพี่บ่าวเนาะ
ได้ครับ
ลองลองได้อยู่ลองได้อยู่
เรือ นี่นะแบบเป็นแพ็คนะครับ
ดูก่อนได้จ้า
มาเลยนะครับ มาดูก่อนได้นะครับผมแบบเป็นแพ็คเป็นลูกนะครับ
อย่าใจเย็นๆสาขาข้างในก็จะแพ็คไว้แบบนี้แหละข้างนอกก็แพ็คเหมือนกันเป็นลูกก็มีเป็นแพ็คก็มีเหมือนกัน
อ๋อ แพ็คเหมือนกัน เพราะว่าวันวันเสาร์อาทิตย์คนจะเดินตลาดคลองถมเยอะนะครับ ต้องทำไว้แบบนี้
เราก็ต้องรีบแพ็คไว้
ต้องแพ็คไว้เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งอ่ะคนก็จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ
คนเดินประมาณห้าหก
ครับเอาวางไว้เลยก็ได้ครับ
ทั้งมันบอกว่าเอาของดีๆมาแพ็คมาปอกนะไม่ใช่ของไม่ดีนะ
ใช่
แกะใหม่แพ็คใหม่ อันนี้สุกพอดี
อ๋อเนี่ยมาดูลูกนี้
อืมอันนี้แทงลงไปหอมเลยพี่บ่าว
เนื้อสุก
นี่น่าจะเป็นสุกพร้อมกันเนาะ
น้ำเขียวๆเนี่ยสุกเลยโอ้โห
หอมไหมพี่บ่าว
หอมครับ
นี่ถ้าสุกแล้วมันไม่ติดไส้เราไม่ต้องเขียนไส้ไง
อืม
สวัสดีจ้าดูก่อนได้จ้า ค่ะอ๋อเดี๋ยวก็มาวันนี้วันเสาร์มาปิดหรอกมั้ง ขายของก็รอแต่เสาร์อาทิตย์นี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
พอได้อยู่วันธรรมดาก็ได้
คนจะเยอะ อืม
แต่เสาร์อาทิตย์จะ บวกเพิ่มมาอีก
ร้านข้างในนี้เปิดทุกวันไหมครับเจ้า
ร้านข้างในเปิดทุกวันจ้าแต่ร้านในต้องมาช่วงเย็นๆหน่อยนะประมาณสี่ห้าโมงเย็นนี่แหละพี่บ่าว
เปิดทุกวันนะครับ อ๋อ
แต่ร้านข้างนอกก็เที่ยงก็เปิดแล้ว
ครับ
อันนี้ร้านน้ำพริกก็มาลงตรงนี้
อืม
นิดหน่อย
<laughs>
ตูนไปเอาพรมเล็กให้ยายหน่อยแล้วยาย
ชอบแบบไหนเนี่ยลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
กรอบนอกนุ่มในไก่
ช่วงนี้ก็
พร้อมทานสอง
ตลาดก็เริ่มมาตั้งแล้วนะ เพราะว่าร้านข้างใน
กรอบนอกนุ่มใน
อยู่ในโซนตลาดคลองถมนะครับ ของร้านเจ้อ้อมสาขาสองนะครับทุกคน
แต่ดูได้แต่ว่าอย่าลบ
ก็แวะมาอุดหนุนได้นะผมเอาคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์
พร้อมทานนี่เป็นกรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะผม
ขีดละห้าสิบบาทจ้ะลองชั่งดูจ้ะ
แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็เพจของทางร้านเจ้อ้อมนะครับ เพจเจ้อ้อมทุเรียนมีขายตลอดปีนะครับ ทุกคนมีคนติดตาม สามแสนห้าบวกนะครับ ทุกคน แวะมาอุดหนุนได้กับสาขาสองนะครับผม
พร้อมทาน
อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่ข้างนอก
กรอบนอกนุ่มในจ้ะ
ข้างนอกเลยนะครับผม ทั้งสองสาขาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม